ไฟป่าที่บริเวณบ้านแม่ตูบตำบลโป่งโปงทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ยังคงลุกไหม้เห็นเป็นแนวยาวบนภูเขารวมถึงตามแนวแนวหน้าผาสูงชันค่ะทำให้เกิดกลุ่มควันเป็นจำนวนมากเนื่องจากในพื้นที่ป่ามีใบไม้แห้งซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแม่หาดแม่เชียงรายบ้านโปงทุ่งอำเภอดอยเต่าจุดนี้เป็นป่าต้นน้ำของชุมชน เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าบอกว่าจุดนี้เกิดไฟป่ามานานกว่าสัปดาห์แล้วแม้ว่าจะมีความพยายามเข้าดับไฟอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังดับไม่สำเร็จเนื่องจากอุปสรรคสำคัญก็คือภูเขาที่มีความลาดชันนั่นเอง เมื่อคืนนี้นายเพิ่มศักดิ์ศรีสวัสดิ์นายอำเภอดอยเต่าและฝ่ายความมั่นคงได้ออกลาดตระเวนตั้งจุดตรวจจุดสกัดเชิงรุกโดยรอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่หาดแม่เชียงรายในตำบลโปงทุ่งเพื่อป้องกันการลักลอบจุดไฟเผาป่าและเร่งดับไฟป่าในช่วงกลางคืน มีรายงานว่าภายในอุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอจอมทองเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนตรวจพบไฟบริเวณขุนห้วยแม่จรและสามารถดับไฟป่าไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างได้ ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เน้นสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านและบูรณาการการดับไฟในพื้นที่อำเภอโซนใต้ซึ่งเริ่มเกิดไฟป่าแล้วหลายจุดค่ะ
เราไม่ได้รับแจ้ง เหตุการณ์ โดยที่
มีข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่าและหมอกควัน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือรายงานว่าพื้นที่ภาคเหนือพบจุดความร้อนจำนวน สี่สิบสอง จุดพบมากที่สุดอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบสอง จุดรองลงมาเป็นจังหวัดเชียงใหม่และตากจำนวน ห้า จุดด้วยกันค่ะ